สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง a m i n TV อีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์ให้คนละ1คอมเมนต์หลังจากการดูจบ นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง ประกาศล่าสุดของ Shopee เนาะในแอปพลิเคชัน Shopeefood นะครับ เรื่องดาว คะแนนดาวคือสำคัญยังไง อย่างที่บอกนะครับ เมื่อแอปพลิเคชันเปิดได้มาสักพักหนึ่งนะครับ เมื่อ ผลการตอบรับของไรเดอร์และร้านค้าและลูกค้า เป็นที่น่าพอใจนะครับ มีคนใช้งานเยอะ มีไรเดอร์เข้ามาเยอะนะครับ แล้วเขาสามารถ ขยายฐานลูกค้าไปได้หลาย ๆ จังหวัดเนี่ย จะเริ่มการตีกรอบของไรเดอร์แหละ นะครับ จริงคะแนนมันมีให้มาจากทีแรกแล้ว นะครับ เรามาดูตรงตัวของอันนี้เลยแล้วกันนะครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะมีคำว่า คือไอตัวคะแนนเนี่ยมันจะไปมีผลกับตัว S point ด้วยแหละ เรื่อง in bonus ในแต่ละวัน นะครับเขาบอกว่าสำคัญนะครับ ข้อความนี้หากไรเดอร์ได้รับ คะแนนน้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 ดาวนะครับ เป็นจำนวน 6 ครั้งขึ้นไป นะครับ จะถูกหักคะแนนความประพฤติในหัวข้อ 5.3 ต้องไปไล่ดู นะครับ ผลคะแนนในการให้บริการต่ำกว่าเกณฑ์เช่นนะครับเขาวงเล็บไปด้วย คะแนนต่ำอัตราการรับงานต่ำแสดงว่าสายเขี่ยอาจจะมีสิทธิ์โดนแบนได้นะครับ ต้องระวังเอาไว้สายเขี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้กูก็ไม่ได้เขี่ยเลย งานแทบจะไม่มี งานบางช่วงเวลาเงียบเงียบ อัตราการยกเลิกสูง ไอ้ยกเลิกเนี่ยมันยกเลิกด้วย RS อยู่แล้ว ด้วยหูฟังอยู่แล้ว เราไม่ได้มีสิทธิ์ยกเลิกได้ง่าย ๆนะครับ อัตราการชำระเงินต่ำ ไออันเนี้ยงงมากๆ อัตราการชำระหลายคนในกลุ่มบอกว่าอาจจะเป็นอะไรนะ เครดิตเงินเครดิตในกระเป๋าตังค์ต่ำเกินไปอย่างเงี้ยเหรอ หรือปล่อยให้ติดลบ ก็ส่งงานมาให้สิจะได้ไม่ติดลบ แต่เฮียก็อย่างที่เธอทำคลิปไปก็คือเช้าเฮียจะถอนให้เหลือ0 บาท นะครับ แต่ตกเย็นสุดท้ายแม่งก็มีตังค์เหลืออยู่ดี นะครับตกเย็นก็คือไม่ได้ คือยังไงอ่ะ คือจะถอนทุกเช้า เป็นทริคของเฮียเลยคือทุกเช้าก็จะถอน เพราะว่าหนึ่งกลางวันเวลาถอนมันก็จะแบบเงินเข้าง่ายๆอ่ะส่วนหนึ่งบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่ามันมีงานเพิ่มขึ้น แต่ก็เฉยๆอ่ะมันก็เด้งปกติ มันก็เงียบบางทีเงียบก็เงียบที่ผายเนี่ย ช่วงเวลาที่ให้บริการต่ำอันนี้งงแหละ ช่วงเวลาที่ให้บริการต่ำคือยังไง คือกูวิ่งให้มึงน้อย ก็ไหนบอกอิสระไงวิ่งตอนไหนก็ได้ อันนี้งงจริงๆ ช่วงเวลาที่ให้บริการต่ำทั้งนี้การประเมินจะอ้างอิงตามนโยบายที่บังคับใช้ ย้อนกลับไปอ่านข้อบังคับอีก นะครับ เขาก็บอกอีกว่าเรื่องการ ปฏิบัติให้พิชิตคะแนนดาวพูดง่ายเฮียตามหลักคือ น้ำเสียงหนึ่งเลยเวลาโทรหาลูกค้าน้ำเสียงบางคนน้ำเสียงอาจจะบอกว่าก็ฉันเป็นแบบนี้ก็กูเป็นแบบนี้ก็ดิฉันเป็นแบบนี้ก็เราเป็นแบบนี้สวัสดีครับลูกค้าเสียงหล่อสวัสดีครับลูกค้าอาจจะเสียงหล่อ ฮัลโหลครับลูกค้าอยู่ไหนครับเนี่ย อาจจะพูดแบบพ่วนๆไม่มีหางเสียงอันเนี้ย อาจจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าทำไมคุณพ่วนจังไม่มีหางเสียง อาจจะพูดว่าโทรไปปุ๊บสวัสดีครับลูกค้าครับจาก Shopeefood นะครับ อาจจะบอกชื่อเราด้วยก็ได้หรือไม่บอกก็ได้ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องบอกอะไรเพราะว่าในแอปพลิเคชันมันก็มีบอกอยู่แล้ว นะครับ ตามหลักแล้วที่เฮียแบบสวัสดีครับผม Shopeefood ครับลูกค้าบ้านอยู่ตรงไหนครับลูกค้าบอกว่าเข้ามาเลยหลังไหนครับลูกค้าแล้วก็ สีอะไรครับอะไรอย่างเงี้ย บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาค่ะ อะไรเงี้ยอาจจะมีหางเสียงหรือแบบ ลูกค้าบอก แบบวนแล้วก็หาไม่เจอ ครับลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอมองก่อนนะครับ แบบช่วงฝนตกอาจจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า แป๊บหนึ่งนะครับลูกค้าฝนตกเดี๋ยวผมขอหาที่จอดรถแป๊บหนึ่งนะครับทำให้ลูกค้าแบบเห็นใจนิดนึงเฮ้ยฝนตกนะเว้ยอะไรเงี้ย คือน้ำเสียงมีถามว่ามีผลไหมมีผลนะ มีผลจริงๆมีความรู้สึกว่าน้ำเสียงมีผล ต้องดูจังหวะลูกค้านะครับคืออย่างที่เฮียบอกว่าบางทีถ้าฝนตกเนี่ยเราก็แนะนำว่าเราโทรอาจจะ โทรไปก่อนแชทไปหาลูกค้าก่อนนะครับว่าบ้านอยู่ตรงไหนส่วนไหนไปถึงจะได้แบบ หากันเจอได้ง่ายขึ้นหรือถ้าเป็นออเดอร์ที่ไกลกูแมปที่ดูแล้วแปลกๆมันไม่น่าใช่ตรงนี้ก็โทรไปหายืนยันกับเขาก่อนนะครับมันจะได้ไม่หงุดหงิดอารมณ์เสียอย่างที่เขาบอกเรื่องการแต่งกายถามว่ามีส่วนไหมบางคนเห็นมีส่วนนะกล่องดูสภาพไม่ดีเสื้อผ้าดูมอมแมมดำไม่ได้ซักเลยอะไรอย่างเงี้ยไอซีดไม่เท่าไหร่บางทีดำดำแบบคือรู้ว่าดำไม่ได้ซักอ่ะดูออกว่าดำไม่ได้ซักเขาเข้าใจไหมเคยเห็นไหมว่าดำไม่ได้ซัก รองเท้าแตะมีส่วนไหมบางคนก็อาจจะมีส่วนแล้วแต่คน นะครับ การอ่านโน้ตนะครับการ ตรวจสอบสินค้าให้ครบถ้วนนะครับก่อนที่จะออกจากร้านบางทีลูกค้าอาจจะโบยกูอะไม่ได้โบยร้านโบยกูว่ากูผิดอะไรเงี้ยกูไม่ยอมดูซึ่งกูดูแล้วบางทีของไม่อยู่ในกระดาษ บางทีเนี่ยลูกค้าบอกว่า พอดีได้รับของไม่ครบ อ๋อทางร้านค้าส่งมาให้ผมเท่านี้ครับแล้วผมไม่สามารถแกะดูได้เพราะว่ามันเป็นห่อกระดาษอะไรเงี้ยคืออาจจะอธิบายเรื่องบรรจุภัณฑ์นิดนึงที่เราเห็นนะเป็นกล่องกระดาษเราผมไม่สามารถแบบดูได้ผมดูว่าตัวของใบเสร็จเนี่ยมันตรงผมก็หยิบมานะครับถ้าผิดพลาดยังไงลูกค้ารบกวนติดต่อทาง Shopeefood นะครับเดี๋ยวให้ทางทีมงานหลังบ้านเนี่ย ติดต่อกลับมาอีกทีหนึ่งพูดประมาณนี้พูดประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับอย่าเพิ่งโวยวายวุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวลูกค้าถ้าลูกค้ายังไม่ให้ดาวเราอ่ะเขามีสิทธิ์ให้2ดาวกับเรานะ ความปลอดภัยนะครับเช่นเหมือนบางทีเราแขวนห้อยไว้หน้ารถห้อยไว้ใต้ไข่เราบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถือไปบางทีถือใส่แฮนด์ไปก็ยังดูดีกว่าห้อยสมมติว่าเรารู้ว่าจะถึงใช่ป่ะถ้าเราแขวนไว้ตรงข้างหน้า ไอ้ตรงที่แขวนตรงใต้แฮนด์น่ะ เรารีบหยิบขึ้นมาก่อนหยิบปุ๊บ แล้วก็ เอา อย่าให้เขาเห็นว่าเราหยิบมาจากข้างล่างให้เราหยิบมาเก็บไว้ที่มือเราก่อนแล้วก็จับที่แฮนด์ได้ถูกปะ หยิบปุ๊บจับแฮนด์อันนี้ลูกค้าก็จะไม่เห็นแล้ว ปะ ลูกค้าคงไม่นั่งมันนะไม่คงไม่มานั่งดูกล้องวงจรปิดหรอก นะครับอ่านโน้ตอันนี้สำคัญนะครับ อย่างเช่นสมมติว่า ลูกค้าบอกว่าให้ส่งที่ตรงนี้วางปุ๊บ1นะครับถ้าลูกค้าบอกให้ถ่ายรูปเราก็ถ่ายไป หรือลูกค้าไม่ได้แจ้งเราก็ต้องถ่ายรูปและโทรไปหาเขา ลูกค้าครับผมวางไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้นี่นี่เขียนชื่อนี้นี่ไว้ แค่นี้จบก่อนที่ลูกค้าจะบอกว่าฉันโน้ตไปแล้ว ครับผมแจ้งให้ทราบครับว่ามาถึงแล้ว อะไรอย่างนี้ครับ เรื่องเงินทอนก็สำคัญ เรื่องเงินทอนก็สำคัญแต่ถ้าลูกค้าค่าอาหาร25 บาทแล้วแบงค์พันมาเนี่ยกูก็พิจารณาแล้วว่าลูกค้าครับโอนนะครับ บางทีลูกค้าบางทีผมเฮียแบบเจอลูกค้าบาทหนึ่งอะ แล้วลูกค้าไม่ได้เอาตังค์มาลูกค้าครับ1 บาทครับ มันจะมีช่วงโปร1 บาท ไม่ได้เอาตังค์อ๋อไม่เป็นไรโอนได้ครับเงิน1 บาทก็สำคัญสำหรับเฮีย เฮียจะไม่ปล่อยไปสักบาทเพราะเฮียเคยไปส่งอาหารลูกค้าแล้วแม่งแบบ ขาดไป2 บาทลูกค้าแม่งกำตังค์แม่งแบใส่มือเราแล้วมันนับ ขาด2 บาทครับเอ้าวิ่งไปนู่นแล้ว แต่ขึ้นตึกไปแล้วชิบหายตามไงวะ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ บางทีเราไปช้ารถติดก็ขออภัยด้วยนะครับลูกค้าเธอดี คิวเยอะรถติด อะไรติดฝุ่นติดฝนอะไรก็ว่ากันไปว่ามีวันนี้แถวบ้านฝนตกวิ่งไปส่งลูกค้าแดดออกก็มีนะครับใส่เสื้อกันฝนไปให้ลูกค้าเห็นใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบ แต่จริงๆกูขี้เกียจถอดกูขี่มอเตอร์ไซค์กูรีบไปส่ง ลูกค้าเห็นใจโอ้ยฝนตกให้มาส่งเราเลยให้ทิปในแอปพลิเคชัน10 บาท20 บาทอะไรก็ว่ากันไป นะครับวันนี้ก็มาพูดถึงดาวเนาะอาจจะยาวนิดนึงเป็น10นาทีเกือบ10 นาทีแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่อง Admin TV ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ ใครที่สมัครแล้วติดปัญหาเรื่อง Shopeefood แม่งแก้ยากว่ะ <laughs> ช่วงนี้พนักงานก็ลดด้วยโดนลดคนด้วย แม่งแก้ยากจริงนะครับต้องรอลุ้นเอา นะครับโอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับเรื่องดาวนะครับผูแพร่มซะยาวเลยนะครับสวัสดีครับ